สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอห์นนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่ดินผืนใหม่ของผม ต้องกราบขอบพระคุณ ฟ้าดิน เทวดาฟ้าดินที่มีตา เห็นคุณงามความดีของผม เลยประทานสิ่งดีๆมาให้ ที่นี่ครับคือริมแม่น้ำมูลนะครับ กล้องมาเลยนะครับ มาดูมาชมนะครับ บรรยากาศ วิวสะพานแขวนนะครับ สวยงามมากนะครับ โค้งน้ำสะพานแขวนนะครับ อ่าวิวแม่น้ำมูลนะครับอำเภอโขงเจียมที่นี่ห่างจากโขงเจียมเพียง สองกิโลเมตรนะครับ ห่างจากตลาดสดโขงเจียมเพียงสองกิโลเมตร ส่วนทางด้านนี้ครับ ที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นี่นะครับ คือแก่งตะนะครับ ครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็กๆพ่อผมเคยพามาเที่ยวนะครับ จนวันนี้ผมได้มีที่ดินอยู่แก่งตะนะ วันนี้ผมเอาแมคโครเอารถรถไถมาปรับนะครับบ้านหลังนี้ตั้งก็อยู่มาตั้งแต่สามสิบเจ็ดปีนะฮะได้ซื้อบ้านพร้อมที่ดินนะครับนะครับ จะมีตัวบ้านอีกอตรงนี้จะเป็นบ้านและตัวรีสอร์ทตั้งอยู่พอดีผมรื้อออกนะครับรื้อออกใช้แมคโครข้างบนรื้อออกนะครับอ่าตรงนี้ก็คงจะปรับพื้นดินเพื่อจัดเป็นลานกลางเต็นท์นะครับลานกลางเต็นท์ต้อนรับลมหนาวนะครับ บรรยากาศนะครับ วิวยามเย็นๆนะครับอ่านะฮะที่นี่คือจังหวัดอุบลราชธานีครับ เห็นตะวันก่อนใครในสยาม กับอีกหนึ่งพื้นดินที่เทวดาฟ้าดินประทานให้ ที่ลูกหลานคนนี้ได้ประกอบคุณงามความดีบุญญาบารมีขององค์ปู่ย่า ให้ผมได้มาอยู่ไก่น้ำไก่ไก่โค้งไก่มูลนะครับเนาะนะครับ เป็นพื้นที่พื้นดินที่สวยมากครับ ที่ดินที่สวยมากๆนะครับ วิวหลักล้านเลยครับนะฮะบรรยากาศตอนนี้ก็คงจะกางเต็นท์วันนี้ต้องขอบคุณน้องก๊อต อี พี นะครับ มาช่วยงานนะครับ น่ารักมากนะครับอตอนมานี่ก็คือฝนไม่ตกเพิ่งตกฝนเพิ่งหยุดนะครับอ่าสวยไหมครับกล้องสวยไหมครับ วิวสวยไหมนี่ครับคือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศยามเย็นๆณทุ่งนาเอ้ยนะไม่ใช่ทุ่งนาติดปากอยู่เรื่อยนะครับกล้องเดินมาดูตรงนี้นะกล้องมาดูมุมตรงนี้ถึงจะสวยอ่ายืนด้านนี้ถ่ายให้เห็นแก่งตะนะนะครับอ่าอนาคตผมก็คงจะทำตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับลานกลางเต็นท์นะครับทางเข้าตรงแก่งตะนะห่างจากจุดแก่งตะนะเลยนะครับ เพียงแค่สามร้อยเมตรนะครับ จากที่ดินของผมผืนนี้ห่างจากแก่งตะนะเพียงสามร้อยเมตร คงอีกไม่นานก็คงจะ อ่าซูมดูแก่งซูมดูแก่ง นี่นี่ครับซูมดูแก่งนะฮะนี่คือแก่งตะนะนะครับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานี วิวแก่งตะนะเลยนะครับวิวแก่งตะนะเลยนะฮะ อ่าวันนี้ผมก็เพิ่งรื้อถอนตัวบ้าน จำนวนห้าหลังออกนะครับก็คงเหลือไว้ก่อนอีกหนึ่งหลัง นะครับเพื่อไว้เวลามานอนมาพักพา ทีมงานน้องๆมานอนพักผ่อนนะครับนี่คือ วิวแม่น้ำนะครับวิวแม่น้ำมูลท่านที่ท่านเห็นอยู่นี่คือแม่น้ำมูลนะฮะ ส่วน ตรง สะพานที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นี่คือสะพานแขวนแก่งตะนะนะครับวิวสวยมากครับวิวสวยมากมีโอกาสก็คง ได้มาพักผ่อนปีใหม่นี้ครับตรงนี้ผมว่าจะเปิดเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ตั้งใจปรับพื้นที่ให้เสร็จทันเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ อ่านะครับกับพื้นที่พื้นใหม่ ของจอห์นนี่มือปราบนะครับ วันนี้มากับคุณภรรยาแสนสวยเป็นคนถ่ายคลิปนะครับอ่าและก็ลูกสาวแสนน่ารักนะฮะ ก็บรรยากาศดีนะฮะอ่าลองเดินขึ้นไปข้างบนอ่าตอนนี้ดูซูมซูมบรรยากาศยามเย็นๆนะฮะโอ้โห ดูมองนั่งนั่งจิบ แนวจวดชมวิวแก่งตะนะนะครับ ยืนชมวิวแก่งตะนะนะครับ บรรยากาศเวลานี้นี่สวยงามมากนะครับก็เดี๋ยวมากางเต็นท์กันครับเดี๋ยวผมเปิดให้กางเต็นท์นะครับ ก็คงรอติดตามนะครับช่วงนี้ผมกำลังลุยงานนะครับวันนี้ก็ลุยงาน พึ่งรื้อตัวบ้าน ดูครับบ้านสมัยโบราณนะครับเป็นหลัง หลังคายังสังกะสีไหม้เลยครับ อ่านะฮะรถแมคโครก็เพิ่งจอดเสร็จนะครับ อ่านะฮะ เดินมาดูด้านบนมาดูวิวจากด้านบนลงมานะครับ เดินมาครับ บรรยากาศ ศาลาด้วยนะครับ ตกไปนะครับ ตกเพิ่งตกไป เดี๋ยวกล้องมายืนมุมนี้นะฮะจะสวย กล้องเดินขึ้นมาเลย นะครับ กล้องมุมนี้จะสวยอ่า เป็นไงครับวิวบรรยากาศนะครับ อุบลเมืองดอกบัวงามนะครับแม่น้ำสองสี มีป่าแซบหลายหาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มแดนประวัติศาสตร์นะครับ อ่าที่นี่ ที่ยืนอยู่ที่นี่ก็คืออำเภอโขงเจียมนะครับแก่งตะนะโขงเจียมนะครับกับอีกที่ดินผืนใหม่ของ จอห์นนี่มือปราบอินดี้นะครับวิวสวยไหมครับเนี่ยฮะคงอีกไม่นานทุกท่านก็คงจะได้มา นอนกลางเต็นท์นะครับลานหญ้าสนามหญ้าตรงนี้เดี๋ยวผมคงต้องปรับเกียร์ดินนะครับเกียร์ดินเพื่อที่จะทำเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ อ่า วันนี้ก็เพิ่ง อ่ารื้อบ้านออกนะครับเพราะบ้านตรงนี้ที่เป็นห้องอ่าสมัยก่อนมันเป็นโฮมสเตย์สมัยก่อนรีสอร์ทสมัยก่อนเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วมันเก่าสุดมากนะฮะ อ่าก็เลยก็เลยปรับปรับให้มันโล่งนะฮะ ปรับให้โล่งนะฮะเนี่ยฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็สวยงามนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
พาหนูไปล้างเขาหน่อยสิ
อ่า เละครับตอนนี้ยังเดินไม่ได้ฝนมันตกไปเมื่อกี้นะครับ ฝนมันตกไปเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่ฮะวิวสวย นะครับ นี่ครับ ที่ดิน จะจากด้านนี้จากผมผมทำเป็นระดับนะครับตรงนี้ผมจะทำเป็นเนิน นะครับผมจะให้ทำเป็นเนิน slope ลงไป นะครับนำเป็นเนิน slope ลงไป เพื่อนั่งชมวิวนะครับ ชมวิวแม่น้ำนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คงจะ
เดี๋ยว
เป็นบรรยากาศที่จอดรถ นะครับจัดสวนหรืออาจจะเป็นห้องพัก น้องพาขวัญเห็นไหมลูกไม่เชื่อพ่อ เละเลยลงมาค่ะ ลงมานะคะ
ไม่ไม่ต้องใส่รองเท้าลงลูกปล่อยเดินเท้าเปลือกเท้าเปล่าบอกเขาเดินเท้าเปล่าพอ
อ่า อ่า อ่ามาถอดรองเท้าออกค่ะ
อ่าไม่เป็นไรลูก
เห็นไหมโดนรองเท้าพ่อเลยอ่าถอดรองเท้าออกนะคะอืม
อืม
ครับก็ พื้นที่ พื้นที่ประมาณสามไร่ครับสามไร่นี่ก็บ้านเดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็คงยังไม่รื้อครับเดี๋ยวอนาคตก็คงจะรื้อออกนะครับเพราะว่าจะเอาไว้ไว้ เวลามาพักก่อนนะครับ มาพักมาพักผ่อนนะครับเป็นไงครับวิว สวยไหมครับ ถ่ายวิวให้ชมนะครับ นี่ฮะก็ผมยังคงเชื่อว่าปู่ย่านะครับดล ให้ผมได้มาอยู่ใกล้น้ำนะครับผมยังเชื่อ ในสิ่ง ดีๆที่สร้างไว้นะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมประกอบคุณงามความดี จะมีพี่ๆน้องๆผม อวยพรให้ผมให้ผมเจริญรุ่งเรือง ให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองให้เจ้าร่ำรวย ให้เจ้า คือ เหมือนกับคำอวยพรมันเกิดขึ้นจริงจากผลของการ ประกอบคุณงามความดีที่ผ่านมา สุดท้ายผมก็ได้มามีอีกที่ดินผืนหนึ่งอยู่ตรงนี้ คือ ริม แม่น้ำมูลนะครับ อ่าที่ดินอันสวยงามนะครับ ที่ดินอันสวยงามนะครับอ่าครับก็ไม่มีอะไรมาก สิ่งที่ถ่ายทอดออกมาก็ไม่ใช่ว่าอวดรวย ผมกำลังอวดความมุมานะ อวดความอดทน อวดความ ไม่ใช้ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นะครับ เก็บเงินเก็บทองมีเงินมีทองก็หวังเพียงว่าอยากจะซื้อ ที่ดินเก็บไว้ให้ลูกให้หลานให้เป็นมรดกของพวกเขา นะครับชีวิตผมปกติผมกางเกงขาสั้นเสื้อยืดกางเกงยีนกินป่นกินแจ่วนะครับโอ้เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะดาวเทียมนะครับอยากจะใช้รถหรูๆอยากใช้มือถือ iPhone สิบสาม Pro Max ผมก็ไม่เคยได้ซื้อ มือถือที่ผมใช้ก็ดูสิครับอ่า นี่ เครื่องนี้ก็ สี่พันสามร้อย นะครับ อ่า นะฮะ ผมก็นี่แหละครับผมก็มีชีวิตแบบนี้แบบบ้านๆนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนที่ติดตามผม ค่อยๆคิดค่อยๆเดินค่อยๆก้าว ขอบนอยู่บนพื้นฐานของการคิดดีทำดีนะน้องนะ วันหนึ่งเทวดาฟ้าดินเขาจะประทานให้เอง อย่างเช่นที่พี่จอนนี่ได้รับอยู่ตอนนี้ นะครับ ต้องผมต้องเหนือสิ่งอื่นใดผมต้องขอขอบพระคุณผู้หญิงคนนี้ ที่ยืนอยู่เคียงข้างผมนะครับ มีเธอจึงมีแรงฝันนะครับ มีเธอจึงมีแรงฝันภรรยาที่น่ารัก
ล้างเท้าหน่อย
ลูกสาวที่
พาไปล้างเท้าหน่อย
ที่สุดสวยน่ารักและอบอุ่นนะครับ
พาไปล้างเท้าหน่อย
ขอบคุณภรรยานะครับ
ขอบคุณค่ะก่อน
อาที่ทำให้
ขอบ่คุณค่ะ
ลาแล้วค่ะ
ครอบครัวผมอบอุ่นขึ้นนะครับมีโอกาสนะครับมาเที่ยวอุบลราชธานีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายสวยงามนะครับ อ่า ครับผมสุดท้ายนี้ขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงพบเจอแต่ความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับจากใจจอห์นนี่มือปราบครับสวัสดีครับขอบคุณน้องก๊อต อี พี ด้วยนะครับ